สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
ค่ะ วันนี้เราก็อยู่ที่สวนเทพหยา ตำบลป่าขาด อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลานั่นเองค่ะ
กลุ่มของพวกเรานะคะจะมานำเสนอ กรณีศึกษาบุคคลในท้องถิ่น
ผู้น้อมนำใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะพวกเราก็อยู่กับพี่เอี้ยงนะคะ เป็นเจ้าของสวนเทพหยานะคะ สวนเทพหยาเนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไงคะ
ครับก็ในส่วนของสวนเทพหยาเนี่ยที่ชื่อว่าสวนเทพหยาเนี่ยเป็นชื่อของหมู่บ้านนะครับ บ้านเทพยาหรือว่าบ้านเทพหยาเอ่อเพียงก็เลยเอาชื่อของหมู่บ้านเนี่ยมาเป็นชื่อของสวนเทพเอ่อเป็นสวนที่เพียงเอ่อดำเนินการครับเอ่อเกิดจากเอ่อป๋าเปรมที่ เอ่อที่พวกเรารู้จักเอ่อท่านเคยเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับเอ่อท่านตั้งใจว่าอยากเห็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เกษตรที่เป็นพื้นที่ต้นแบบ เป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์เมื่อเพียงเป็นนักเรียนทุนของท่านเนี่ยเพียงก็คิดว่า เอ่อท่านมีฝันอยากจะเห็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์เนี่ยเพียงก็เลยมาคิดมาทำสวน แล้วก็ตั้งชื่อว่าสวนเทพหยาเนี่ยเพราะว่าป๋าเปรมต้องการเห็นว่าการเกษตรในแนวทางของในหลวงเนี่ยจะต้องสำเร็จจะต้องมีรูปธรรมจริงๆ เคยไปทำไว้หลาย ๆ พื้นที่ แต่ว่าพอดำเนินการไปสักระยะหนึ่งเนี่ยมันก็เกิดความล้มเหลวครับดังนั้นเพียงก็คิดว่าเอ่อถ้าเป็นแนวคิดของในหลวง ถ้าเป็นเอ่อแนวคิดของป๋าเปรมเนี่ยก็ไม่อยากให้ล้มเหลว ก็เลยมาเป็นที่มาว่าเพียงจะต้องทำพื้นที่ตรงนี้นะครับสิบ สิบห้าไร่ตรงนี้เนี่ยให้อุดมสมบูรณ์และก็ให้สำเร็จได้ ก็เลยเป็นที่มาว่าเอ่อป๋าเปรมต้องการเห็นพื้นที่ต้นแบบเพียงก็เลยมาทำที่สวนเทพยาที่นี่ครับ
สวนเทพหยานะคะก็จะมีหลาดดงตาลให้ชาวบ้านเข้ามาซื้อสินค้าหรือว่านำสินค้ามาวางขายตัวอย่างสินค้าจากสวนเทพหยานะคะ ก็จะเป็นชุดข้าวยำของสวนเทพหยาค่ะ ซึ่งเป็นสินค้าวิสาหกิจของชุมชนนั่นเองค่ะ
มีข้าวยำกรอบสมุนไพรและข้าวยำซูชิจากสวนเทพหยาค่ะ
สำหรับใครที่จะมาซื้อสินค้าหรือว่านำสินค้ามาวางขายที่ตลาดดงตาลนะคะ
ตลาดจะเปิดให้บริการทุกๆ สิ้นเดือนค่ะ
สวนเทพหยาเป็นศูนย์การเรียนรู้และเป็นพื้นที่สร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับผู้คนที่สนใจนำสินค้าของตนมาวางขาย ภายในสวนเทพหยามีแปลงสาธิตการทำนา กิจกรรมปล่อยปลา มีฐานการเรียนรู้เกษตรผสมผสาน ซึ่งภายในฐานมีแปลงผักมากมายหลากหลายชนิด เช่น กล้วย ผักบุ้ง ขมิ้น ข่า ผักสลัด ต้นตาลโตนด มะพร้าวน้ำหอม ชะอม ใบเตย ผักแพรว วอเตอร์เครส ผักหวาน เล็บคุดลังกา เป็นต้น
ฐานการแปรรูปจากต้นตาลโตนดนำมาแปรรูปอาหารทำขนมตาล ได้ลองปลูกผักสลัด ทำปุ๋ยขี้วัว ถอนขมิ้นที่โตแล้วนำไปขยายพันธุ์
ต่อไปเป็นฐานการเรียนรู้อาชีพ ซึ่งได้ลองทำน้ำยาอเนกประสงค์ และสบู่ ส่วนผสมจากเนื้อและใยลูกตาล
ทางสวนเทพหยามีบริการรถรางพาชมศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ที่เป็นเครือข่ายของสวนเทพหยา นั่นคือสวนลุงนานบ้านพอเพียง
ภายในสวนลุงนานมีการทำแก๊สชีวภาพไว้ใช้เองในครัวเรือน มีทักษะอาชีพการจักสานจากใบตาล เป็นกระเป๋าใส่ของหรือกระเป๋าใส่แก้วน้ำ
มีการทำถ่านขึ้นมาเองโดยการนำกะลาตาลมาเผาเป็นถ่าน เพื่อใช้ในการประกอบอาหารแทนแก๊ส และมีคอกเลี้ยงไก่ชื่อไข่ไก่อารมณ์ดี
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาสัมภาษณ์ลุงนานนะคะ ซึ่งสวนลุงนานเนี่ยเป็นภาคีเครือข่ายของสวนเทพหยานะคะ เดี๋ยวให้ลุงนานนะคะนำเสนอเกี่ยวกับสวนของลุงนานได้เลยค่ะ
ครับนี่เป็นเครือข่ายของสวนเทพยานะครับ สวนเทพยาคือเป็นศูนย์ใหญ่ของตำบลป่ากาดในหลักการเศรษฐกิจพอเพียงก็สวนเทพยาเป็นในโครงการทฤษฎีใหม่ของในหลวงรัชกาลที่เก้าและกระตุ้นสวนลุงนานเป็นเครือข่ายของสวนเทพยาก็เรียกว่าครัวเรือนทำอาชีพของ จังหวัดสงขลาครับก่อนหน้านี้ก็ก่อนหน้านี้ครับประวัติความเป็นมาของลุงนานก็ลุงนานเป็นมีอาชีพหลักเมื่อก่อนเป็นเป็นชาวประมงเดิมทีเป็นชาวประมงแล้วก็ทำมาทำอาชีพประมงมาเกือบยี่สิบปีแล้วก็อยู่มาวันหนึ่งก็ประมงมันเกิดวิกฤตน้ำทะเลสาบมันเสียก็เลยก็หันตัวมาทำเศรษฐกิจพอเพียงเมื่อก่อนนั้นนี้ครับลุงนานก็ไม่มีความรู้ในหลักการเศรษฐกิจพอเพียงก็เลยอาศัยเรียนรู้ หาความรู้อย่างเดียวมาใช้มาพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงชีวิตตัวเองมือ ทุกวันนี้ก็ทำเป็นแหล่งเรียนรู้เล็กๆเพื่อให้แลกเปลี่ยนความรู้กับลูกๆในการหนึ่งเลี้ยงสัตว์ลดรายจ่ายในครัวเรือนทำบ่อแก๊สชีวภาพแล้วก็ทำเตาเผาถ่านเอาน้ำส้มควันไม้แล้วก็มีผลิตข้าวกินเองในครัวเรือนเพราะว่าผมไม่ต้องซื้อข้าวสารทำนาเองนะครับแล้วก็อาชีพเสริมสารชโลมจากใบตาลแล้วก็ทำน้ำส้มควันไม้ขายขายแล้วจะไม่ก็รายได้หลักๆก็จะมาจากมะม่วงวันหนึ่งเมื่อวันที่ยี่สิบแปดเดือนกันยายนเนี่ยครับได้เปิดเป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อให้ความรู้กับลูกๆชื่อว่าศูนย์เรียนรู้ชีวิตไม่ติดลบของลุงนานก็เป็นความภาคภูมิใจมากครับที่ลูกๆมาวันนี้ครับขอบคุณมากครับ
นอกจากนี้บริเวณชุมชนป่าขาดมีบ้านป่าหมายเลขสิบเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยเพาะพันธุ์สัตว์น้ำฟื้นฟูระบบนิเวศทะเลสาบสงขลาและสุดท้ายได้มีส่วนร่วมในการตอบคำถามการนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในอนาคตอย่างไรให้คุ้มค่าได้ประโยชน์สูงสุด